เคาะลูกหนังกับจาแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ Line @ตูน33 มาพูดถึงควันหลงเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยก็เดินทางมาสู่ 31 เกมแล้วนะครับเหลืออีกเพียงแค่ 7 เกมเท่านั้นเองเราก็จะได้ทราบนะครับบทสรุปว่าฤดูกาลนี้ใครจะเป็นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2024-2025 นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงควันหลงตั้งแต่ค่ำคืนวันเสาร์นะครับหลังจากที่อาร์เซนอลสามารถเอาชนะทางด้านของไบรตันไปได้3-0 รวมไปถึงทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็เอาชนะทางด้านของคริสตัลพาเลซไป4-2 ทำให้สถานการณ์ในการลุ้นแชมป์สนุกขึ้นนะครับหลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับในศึกแดงเดือดลิเวอร์พูลนั้นก็ทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-1 ทั้งที่พวกเขามีโอกาสทำประตูต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ไม่สามารถแปลงมาเป็นประตูได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายจบกันไปเสมอกัน2-2 ทำให้สถานการณ์ในตารางตอนนี้นะครับอาร์เซนอลได้เปรียบเหลือเกินนะครับพวกเขาแข่ง 31 นัดเป็นจ่าฝูงมี 71 คะแนนนะครับซึ่งคะแนนเท่ากันกับลิเวอร์พูลนั่นแหละครับผมแต่ทว่าประตูได้เสียของอาร์เซนอลดีกว่าถึง 9 ประตูด้วยกันตามมาด้วยอันดับที่ 3 อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่านะครับมี 70 คะแนนก็ต้องบอกว่าการลุ้นแชมป์ยังสนุกเลยทีเดียวนะครับในการเหลืออีกเพียงแค่7 นัดเท่านั้นเองนะครับทางด้านของออปต้านะครับผมก็ได้ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ทำการคำนวณนะครับผมเรื่องของแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่จบ matchday ที่ 31 นะครับผมผลปรากฏว่าก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนั่นเองนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นนะครับทางด้านของออปต้าเนี่ยก็ได้มีการทำการทำนายทายทักนะครับผมเรื่องของการเป็นแชมป์นะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาให้ทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากที่ผ่านไปสักประมาณ 20 กว่านัดถึง 30 กว่านัดนั่นเองนะครับแล้วก็ตามมาด้วยอันดับที่ 2 คือทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อันดับที่ 3 เป็นทางด้านของอาร์เซนอลนะครับแต่ทว่าหลังจากที่จบศึกแดงเดือดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับทางด้านของออปต้าก็ได้มีการคำนวณใหม่เกิดขึ้นนะครับผลปรากฏว่าเต็งหนึ่งตอนนี้นะครับที่พวกเขาว่ามองจะเป็นแชมป์เนี่ยก็คือทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่แมนซิตี้เนี่ยก็ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งนะครับในช่วงตั้งแต่ช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านช่วงต้นซีซั่นนั่นเองนะครับแต่ทว่าหลังจากที่มีฟอร์มการเล่นที่ drop ลงไปนะครับผมก็เลยทำให้ร่วงหล่นครับแต่ตอนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นเต็งหนึ่งนะครับทางด้านออปต้าเนี่ยได้ให้เปอร์เซ็นต์นะครับในการคว้าแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่สูงถึง 39.7% ด้วยกันนะครับอันดับที่ 2 เป็นลิเวอร์พูลนะครับผมที่ร่วงหล่นลงมานะครับจากเต็ง1ตอนแรกนะครับกลายมาเป็นเต็ง2ตอนนี้ หลังจากจบเมื่อคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนะครับถูกยกให้เป็นเต็ง2แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ในการคว้าแชมป์อยู่ที่ 31.3คะแนน.3%นะครับก็ถือว่าห่างจากซิตี้ประมาณ 8%ด้วยกันนะครับส่วนเต็ง 3 ยังเป็นเหมือนเดิมครับทางด้านของอาร์เซนอลที่ตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับซึ่งทางออปต้าก็ได้มีการคำนวณนะครับว่ามีโอกาสเป็นแชมป์อยู่ที่ 29%ด้วยกันก็ต้องบอกว่าเรื่องของการคว้าแชมป์นะครับผมก็มีการเขาเรียกว่ามีการประมวลผลอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมที่เหลืออยู่นะครับว่าใครยากและง่ายกว่ากัน ซึ่งก็ต้องบอกตรงๆว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสมากที่สุดก็เพราะว่าโปรแกรมเหลือจิตอีก 7 เกมเนี่ยพวกเขาเจองานง่ายนะครับผมแต่ถ้าว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีงานยากรออยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็ดีหรือว่าไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ดีนะครับผมทำให้ทางด้านของออปต้ามีการคำนวณว่าทางด้านของอาร์เซนอลแม้ว่าจะเป็นจ่าฝูงอยู่ก็ตามแต่ก็โอกาสในการคว้าแชมป์เนี่ยก็ยังไม่มากเท่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแต่ทว่าทางฝั่งของลิเวอร์พูลก็ยังมีเกมยากอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ยังมีโอกาสในการลุ้นแชมป์อยู่เหมือนกันดังนั้นเดี๋ยวบทสรุปสุดท้าย 7 เกมต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วม้าตัวไหนจะเข้าวินในครั้งนี้นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งซีซั่นที่เป็นการต่อสู้แย่งแชมป์ถึง 3 ทีม และก็สนุกกันมากเลยทีเดียวและเชื่อว่าการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้จะจบลงในวันสุดท้ายเกมที่ 38 มีโอกาสอย่างแน่นอนครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ Line @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ